สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนและกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ท่ามกลางดอลลาร์ที่แข็งค่า และ bond yield ที่เร่งตัวขึ้นแรงนะคะ ซึ่งการเร่งตัวขึ้นของ bond yield สหรัฐค่ะ ตามที่ได้อัปเดตไปเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ หรือว่าตลาดหุ้นมากนัก และการเร่งขึ้นของ bond yield ค่ะ ก็ทำให้ bond yield ทั่วโลกก็เร่งขึ้นตามไปด้วยนะคะ จากการขายออกของพันธบัตรเพื่อไปหาผลตอบแทนที่สูงกว่านั่นเอง เม็ดเงินค่ะ เม็ดเงินลงทุนเนี่ยก็ไหลเข้าตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ทั้งตัวของที่เป็น equity นะคะ หรือ stock แล้วก็ตัวของตราสารหนี้นะคะ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยของสหรัฐค่ะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าชาติอื่นทำให้เกิดเงินทุนไหลออกจากหลายประเทศนะคะ มาที่สหรัฐ และตอนนี้ค่ะสหรัฐก็มี 2 ประเด็นค่ะ ที่เป็นความเสี่ยงและทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่ได้เอาเงินกลับเข้าไปซื้อในตลาดหุ้นมากนักนะคะ แต่กลับมาถือเงินสดนะคะ เพื่อรอความคลี่คลายโดย 2 ประเด็นล่าสุดก็คือ government shutdown นะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับภาระหนี้แล้วก็การขาดดุลงบประมาณของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวเนื่องกัน กับการถูก downgrade นะคะของ Moody นั่นเองนะคะทำให้เกิดแรงเทขายของพันธบัตรสหรัฐออกมาค่ะ เพื่อถือเงินสดก็ดันให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นด้วยนะคะ ล่าสุดแตะที่ 105.65 ซึ่งถ้า bond yield ค่ะยังคงเร่งตัวต่อก็จะทำให้ตลาดหุ้น ไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ ความกังวลเรื่องของ government shutdown ค่ะ ซึ่งปกติก็อาจจะเป็นเรื่องของการเมืองสหรัฐนะคะ ที่สองพรรคใหญ่อาจจะไม่ลงรอยกันสำหรับการทำงบประมาณแผ่นดินนะคะ โดยสุดท้ายก็จะสามารถเคลียร์กันได้ในอดีตที่ผ่านมา แต่ในครั้งนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากขึ้น แล้วก็จะกระทบกับตลาดลงทุนนะคะทำให้เกิดการขายพันธบัตรสหรัฐอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ bond yield 10 ปีค่ะ ล่าสุดก็เร่งตัวแตะที่ 4.54 สูงสุดในรอบปีนี้เลยนะคะ โดยทาง Bank of America ค่ะ เขาก็เชื่อว่า bond yield 10 ปีค่ะ อาจจะเร่งตัวไปที่ 4.75% ก็เป็นไปได้นะคะ ตามที่เมื่อวานเรามีการอัปเดตไป งบประมาณของสหรัฐค่ะขาดดุลอย่างต่อเนื่องนะคะ จนทำให้ภาระหนี้ของสหรัฐสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดก็ยืนที่ประมาณ 26 trillion นะคะ ซึ่งมากกว่า GDP ของสหรัฐนะคะ จนทำให้ อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ข้อตกลงของสองพรรคเนี่ยเริ่มมีปัญหาว่าอาจจะไม่ควรก่อหนี้เพิ่ม และดูเหมือนการแบ่งขั้วทางการเมืองของสหรัฐจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ซึ่งหากยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงได้ภายใน 30 กันยายนนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิด government shutdown โดยความเสี่ยงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ government shutdown หมายถึงว่าต้องปิดตัวของภาครัฐในการดำเนินงานทั้งหมดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความกับระยะเวลาด้วยนะคะ และรัฐบาลค่ะ จะต้องจ่ายเงินให้กับพนักงานโดยไม่ต้องทำงานค่ะ ซึ่งทาง JP Morgan ค่ะเขาก็มองว่าความเสี่ยงเรื่องของ government shutdown เนี่ยจะทำให้ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆ และหากยืดเยื้อค่ะ ก็จะทำให้เฟดไม่มีข้อมูลที่จะประเมินเรื่องของนโยบายการเงิน และอาจจะทำให้ต้องคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ การปิดระบบนะคะเป็นเวลานานของ Government Shutdown เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจแล้วก็ตลาด ซึ่งทำให้ Moody ค่ะ Moody นะคะก็เป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่เหลือเพียงรายเดียวนะคะที่ยังไม่ได้downgrade สหรัฐนะคะรองจาก S&P Rating แล้วก็ Fitch Rating นะคะที่มีการ downgrade สหรัฐไปแล้วเนี่ยเขากำลังพิจารณาว่าพิจารณาแล้วก็อาจจะส่งสัญญาณเป็นเชิงลบมากขึ้นต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ การขาดดุลภาคการคลังค่ะที่รุนแรงขึ้นจากทั้งราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็เป็นปัจจัยกระตุ้นให้รัฐเนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกทั้งดอกเบี้ยที่ขึ้นมาแรงนะคะก็ทำให้ภาระหนี้ที่มีอยู่เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาด้วยก็เลยทำให้ขาดดุลที่มากขึ้นและกดดันความสามารถในการชำระหนี้ของภาครัฐค่ะโดยความเสี่ยงก็มีมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาซึ่งตอนนี้ค่ะ gap ของ government shutdown เนี่ยเขาประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 14-60 วันก่อนที่จะเริ่มปีงบประมาณใหม่ในเดือนตุลาคมค่ะ ส่วนความเสี่ยงเรื่องของราคาน้ำมันนะคะก็ทางเทรดเดอร์เขาก็ยังมีความกังวลว่าราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะเร่งตัวขึ้นก็อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อเงินเฟ้อนะคะและอาจจะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงได้ยากมากขึ้นส่วน hedge fund ค่ะก็มีการเพิ่มความเสี่ยงต่อราคาน้ำมันจากมองว่าตัว supply เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงไปอีกนะคะแล้วก็จะกระตุ้นให้ demand เนี่ยอาจจะใช้เพิ่มขึ้นและรัฐบาลค่ะจะต้อง support ในประเด็นเรื่องของพยุงราคาน้ำมันเนี่ยให้มากขึ้นนะคะซึ่งก็อาจจะเกิดความไม่เชื่อมั่นต่อประชาชนนั่นเองนะคะจากภาระหนี้ของสหรัฐแล้วก็ government shutdown จนทำให้ Moody ค่ะอาจจะต้องมีการ downgrade bond ของสหรัฐก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เกิดการขายบอนด์ออกมานะคะแล้วก็ถือเป็นเงินสด ซึ่งนอกจากปัจจัยภายในของการที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นแล้วนะคะตามที่ได้อัปเดตไปเนี่ยก็ยังมีปัจจัยภายนอกเรื่องของแนวโน้มการถดถอยของเศรษฐกิจในยูโรอยู่ในยูโรโซนนะคะโดยเฉพาะฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันรวมถึงญี่ปุ่นค่ะที่ยังคงต้องเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปจากเศรษฐกิจที่มีความเปราะบางและก็ความกังวลเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่รุนแรงขึ้นนะคะก็ล่าสุดทำให้ค่าเงินทุกสกุลเลยค่ะอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องยูโรเนี่ยแตะ 1.05 นะคะจาก 1.06 เยน 148.81 ต่อดอลลาร์ใกล้ 150 แล้วนะคะส่วนหยวนค่ะหลุด 7.30 แล้วนะคะยืนที่ 7.31 ต่อดอลลาร์ซึ่งก็จะเป็นความเสี่ยงต่อเงินทุนไหลออกนั่นเองค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวลดลงก็จากแรงกดดันของเศรษฐกิจแล้วก็การเร่งขึ้นของ bond yield ในทิศทางเดียวกับเอเชียนะคะที่ปรับตัวผสมผสานจีนก็รับแรงกดดันจากประเด็นอสังหาริมทรัพย์เมื่อวานนี้ค่อนข้างมากนะคะทำให้ปรับตัวลดลงมาทั้งจีน mainland แล้วก็ฮ่องกงค่ะหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะคะมีการปรับตัวลดลงมากสุดในรอบ9เดือนเมื่อวานนี้โดยปรับปีนี้เนี่ยปรับตัวลดลงมาแล้วประมาณ 25% หลังจากที่ China Evergrande ค่ะก็มีการยกเลิกการประชุมนะคะแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยถูกจับกุม หลังจากที่มีการเข้าตรวจสอบจากภาครัฐนะคะสำหรับโครงการก็ความกังวลก็อาจจะมีความกังวลเรื่องของการขุดคุ้ยแล้วก็อาจจะมีการสร้างผลกระทบให้กับกลุ่มอสังหาจีนเพิ่มเติมนะคะซึ่งเท่ากับว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงสำหรับวิกฤตหนี้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะให้ทวีความรุนแรงมากขึ้นค่ะความเสี่ยงในการชำระหนี้ของ Evergrande นะคะเพิ่มขึ้นหลังจากที่ภาครัฐเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าซากตึกที่เขาสร้างไว้เนี่ยมันค่อนข้างว่างเปล่า ซึ่งก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่จะหาเงินมาชำระหนี้นะคะ โดยทางกลต.จีนเขาก็ระบุว่าอาจจะต้องทบทวนแผนการปรับโครงสร้างใหม่ เพราะว่า Evergrande เนี่ยไม่สามารถที่จะหา funding เงินเพิ่มได้นั่นเองนะคะ โดยทาง Evergrande เนี่ยอาจจะต้องต่อสู้กับการหาหนี้นะคะหาเงินมาชำระหนี้นะคะ ประมาณ 327,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือประมาณ 2.39 ล้านล้านหยวนนะคะ ซึ่งก็จะต้องขึ้นศาลฮ่องกงในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ มันอาจจะไม่ได้จบแค่ Evergrande นะคะ เพราะว่ามีอีกหลาย developer ค่ะ ของจีนกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของสภาพคล่องเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Hengda Real Estate Group นะคะ รวมถึง Country Garden ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังเผชิญกับเรื่องของปัญหาสภาพคล่องนะคะ เพราะว่าการอ่อนค่าของเงินหยวนก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้หนี้ในรูปเงินต่างประเทศเนี่ยทวีเขาเรียกว่าเพิ่มมีหนี้ที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเช่นกันค่ะ ซึ่งประเด็นอสังหาริมทรัพย์ของจีนก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อเศรษฐกิจจีนนะคะ ในขณะที่ดอลลาร์ก็เป็นข้อจำกัดในการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐบาลนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปเยอะๆได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้หยวนยิ่งอ่อนค่าลงไปต่อนะ แล้วก็อาจจะเกิดเงินทุนไหลออกต่อเนื่องไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่จะประกาศเนี่ยดูเหมือนมีแนวโน้มเนี่ยจะฟื้นตัวมากขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นๆได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ